ลุง
โอ้โหเรียกลุงเรียกลุง
ก็มีหนวดก็เรียกลุงก็ถูกแล้วอะนะ
ไว้หนวดไว้อะไรไว้หนวดเนี่ยเขาเรียกว่าไว้หนวดไว้ขยี้ใจสาว นี่หนวดเนี่ยมันเข้ม อายุยังไม่ถึงขนาดนั้น
เดี๋ยวนี้ยังไม่เลิกขยี้อีกแล้วลุง
มีโอกาสก็ขยี้แม่งก็ไป
ลุงเดี๋ยวลุงใจเย็นนะจ๊ะ
นี่วิ่งมารู้ไหมว่าที่เนี่ยบ้านใคร
เดี๋ยวลุงหนูว่ารู้เลยจ้ะ
รู้
ก็คือแม่เขาสั่งเอาไว้ถ้าหากว่าวันไหนเดือดเนื้อร้อนใจมีเรื่องเดือดร้อนให้วิ่งมาที่บ้านหลังนี้เลยจ้ะ หนูก็เลยตั้งใจวิ่งมาเลยจ้ะ
แล้วรู้ไหม ว่าบ้านเนี้ย เป็นบ้านพ่อไม้อะ
ก็พอรู้มาบ้างอะจ้ะก็เลยตั้งใจมาเลยจ้ะ
วิ่งมาเลยอ่ะ
จ้ะ
ตั้งใจมานี่เลยนะ
ตั้งใจมาเลยจ้ะลุง มาแบบไม่ต้องให้ลุงส่ง location ให้ด้วยจ้ะ
มันมาได้ยังไงวะ ขุนแผนเอาเข้าแล้ว นางกวักเอาเข้าแล้ว
ไม่ใช่หลังนี้เนาะ
กวักอีหนูคนนี้เข้ามาหาเรา นั่นเรา โสดมานานลูกเมียก็ไม่มี ลองเล่นของดูซิว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่าของอาจจะเสื่อม
จะเจอพี่เพนหรือเปล่าก็ไม่รู้มาถูกบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
อีหนู
จ้าลุง
มาคนเดียวอ่ะ
หนูมาคนเดียวจ้า
ไม่มีใครตามมานะ
ไม่มีจ้า
ตั้งใจวิ่งมานี่เลยนะ
จ้าลุง
อีหนู
จ้า
มีเวลาอยู่คุยกับลุงสัก 3-4 ชั่วโมงไหมลูก
โอ้โห ทำไมคุยนานจังอะลุง
ถ้าคุยถูกคอเดี๋ยวเฝือกันนานเลยไหมเอ้ย
คุยอะไรจ๊ะ
ธุระส่วนตัว
จ้าลุง
มาคนเดียวนะ
จ้า
เมียจะบอก
มีอะไรอะจ๊ะ เล่ของด้วย
หน้านกโนสะโพกก็พาย จ้องมองบรรทายเอาเผลอลองไอยา
อุ้ย
ไอยาลังกาไอยาลังกาเป็นใครไม่รู้ดูสวยเป็นบา
ภาษาอะไรอะ
เสียงอัตตะกะตึกตึกกะตักหัวใจเต้น เมื่อได้มาเห็นคนโสภา
จ้าลุง
นุ่งยีนตัวใหญ่ใส่เสื้อตัวเอียด ไปเทียดให้เห็นเต็มตาใส่เกลือสนตึกนึกว่าดาราไม่มีผัวมาหรือว่าแม่ไม้
หัวตายจ้ะ
ไรมาชอบกันนี่ อยากได้ทำดี จะทำยังไงดีวะ หน้านกโนสะโพกก็พาย อาจ้องมองมันท้ายอเภอ ลองไอยาไอยาลังกาไอยาลังกาเด็กใครไม่รู้สุดสวยเป็นบา
จ้ะ
แม่ ที่เกี่ยวแขนคู่กับน้องไม่ต้องดูก็
จ้ะลุง
มาได้เดินทอง คงอิจฉา
ระวังนะลุงนะ
จะจึง
ลุง ออกซิเจนไหวไหมลุง
โอ้โห พนาดกมา
ตายแล้วตายแล้ว
สะโพกกระพา โอ้ยไหวแล้ว
ดูสิ เป็นไง
เดี๋ยว
แก่จนป่านนี้แล้วยังทำหัวงูอีกฮะ
เฮ้ยอย่าพูดกับลุงแบบนี้นะ
ลุงใจเย็นๆจ้ะ ลุงไหวไหมจ๊ะ
ไม่ไหวไม่ไหวใจเย็นแป๊บนึง
เดี๋ยวลุง
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อุ้ย ตายแล้ว
โอ้ย
เอ๋ดูสิเราก็ลืมนึกไปเลยไม่ได้สังเกตเลย
ไม่ได้
ว่าลุงคนนี้เนี่ย
จะแย่ซะไง
หน้าตาคล้ายๆผู้ชายที่อยู่ในรูปที่แม่สายเคยเล่าให้ฟังเลยถ้าหากว่าเป็นคนเดียวกันแสดงว่าเกสรต้องมาถูกบ้านแน่ๆเลยเดี๋ยวต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
คุยกับใครอ่ะค่ะจ๋าจ๋า
ลุง ลุงจ๋า เดี๋ยวลุงนะจ๊ะ ลุงยืนเฉยๆเลยนะลุงอ่ะยืนทำหน้าหล่อๆนะลุงไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวหนูทำเองจ้ะ
เฮ้ย
จ้ะลุง
ไม่ได้ลุงไม่เคยเอาเปรียบผู้หญิง มีอะไรก็ช่วยกันทำครับ
ลุงไม่เป็นไรจ้ะลุงยืนเฉยๆนะจ๊ะลุงรอแป๊บนะ
ให้อยู่เฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวหนูหาของแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยของอะไรอ่ะ
แม่ให้มาจ้ะ
ของแม่ให้มา
รอแป๊บรอแป๊บ เจอแล้ว จะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูให้แน่ใจก่อน ลุงพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมแต่เมื่อกี้แล้ว
พร้อมไหมนะลุงนะ
พร้อมจ้า
จ้า
โอ้โห
มีคางอยู่ คิ้ว ตา มันก็เหมือนอยู่นะ
ชักยังไงซะแล้ว มองหน้า แล้วไปมองตูด มองหน้า แล้วไปมองตูด หรือหน้าเราจะตูด
เหมือนเลยลุง
เฮ้ย เหมือนอะไร
ลุงไม่
เหมือนอะไรอ่ะ
ลุงใจเย็นๆก่อนจ้ะไม่ได้เหมือนที่ลุงเข้าใจ
แล้วไปมองอะไรอ่ะ
หนูหมายความว่าลุงเนี่ยหน้าตาเหมือนผู้ชายที่อยู่ในรูปนี้เลย เนี่ยผู้ชายคนรูปในรูปเนี่ยใช่ลุงหรือเปล่าแล้วลุงอ่ะรู้จักผู้หญิงคนข้างหรือเปล่าจ๊ะ
ผู้ชายในรูปนี้ สายใจ
และแล้ว จำได้ผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าคือสายใจ
ลุงรู้จักแม่สาย ต้องใช่แน่เลย
ผมยืนตะหนกตกตะลึง มันอ้ำอึ้งสุดจะเศร้า
ใช่ไหมจ๊ะ
จำได้